คืนนี้ดาวเต็มฟ้าฉันดูสวยงามแต่ในใจฉันมันยังสับสนวนเวียนตามระยะทางที่เธอกับฉันค่อยๆห่างเหมือนในสมการฟิสิกส์ที่ไม่มีทางจะเชื่อมกลางทุกครั้งที่เธอเคลื่อนไหวแรงโน้มถ่วงก็เริ่มแผ่วคำนวณซ้ำไปซ้ำมาก็ไม่เจอคำตอบแล้วเธอคืออนุภาคที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่ฉันตามไม่ทันเหลือไว้แค่เส้นทางโคจรที่ว่างเปล่าในทุกวัน Oh baby ระยะทางวิทยาศาสตร์วัดด้วยหน่วยเมตรแต่ใจฉันวัดด้วยน้ำตากฎของนิวตันก็ช่วยไม่ได้ เมื่อเธอเลือกที่จะปล่อยให้มวลความรักมันลอยไปเป็นแค่สมการที่ไม่มีวันลงตัวเธอคือแสงที่พุ่งไปฉันคือเงาที่ตามไม่ทันกลัวระยะทางวิทยาศาสตร์มันทำร้ายฉัน พยายามหาค่าคงที่ในสายตาเธอ แต่เจอแค่ความแปรผัน ที่ทำให้ใจฉัน มา จะพูดถึงมิติใหม่ๆจะทฤษฎีควอนตัมมันซับซ้อนฉันแค่ต้องการสุดลงง่ายๆที่เธอพาใจเรากลับมาซ้อน ทุกครั้งที่เธอเคลื่อนไหวแรงโน้มถ่วงก็เริ่มแผ่วคำนวณซ้ำไปซ้ำมาก็ไม่เจอคำตอบแล้วเธอคืออนุภาคที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่ฉันตามไม่ทันเหลือไว้แค่เส้นทางโคจรที่ว่างเปล่าในทุกวัน Oh baby ระยะทางวิทยาศาสตร์วัดด้วยหน่วยเมตรแต่ใจฉันวัดด้วยน้ำตากฎของนิวตันก็ช่วยไม่ได้ เมื่อเธอเลือกที่จะปล่อยให้มวลความรักมันลอยไปเป็นแค่สมการที่ไม่มีวันลงตัวเธอคือแสงที่พุ่งไปฉันคือเงาที่ตามไม่ทันกลัวระยะทางวิทยาศาสตร์มันทำร้ายฉันการกระจัดของเรามันไกลเกินกว่าจะกลับมาที่เดิมไม่มีเครื่องมือใดๆที่จะวัดความเจ็บที่เพิ่มฉันพยายามจะเข้าใจพลังงานตัวที่เธอใช้เดินจากไปแต่พลังงานสักในใจฉันมันกำลังจะหมดลงไปทุกที ระยะทางระยะทาง ที่วิทยาศาสตร์ก็อธิบายไม่หมดทำไมสนามแม่เหล็กแห่งรักของเราจึงสลายเหลือเพียงแค่แรงผลักที่ทำให้เราห่างไกลโอ้ระยะทางวิทยาศาสตร์ ลัน การกระจัดของเรามันไกลเกินกว่าจะกลับมาที่เดิมไม่มีเครื่องมือใดๆที่จะวัดความเจ็บที่เพิ่มฉันพยายามจะเข้าใจพลังงานตนที่เธอใช้เดินจากไปแต่พลังงานสักในใจฉันมันกำลังจะหมดลงไปทุกทีระยะทางระยะทางที่วิทยาศาสตร์ก็อธิบายไม่หมด ทำไมสนามแม่เหล็กแห่งรักของเราจึงสลาย เหลือเพียงแค่แรงผลักที่ทำให้เราห่างไกลโอ้ระยะทางวิทยาศาสตร์ ลัน